อ่ะสามสองค่ะเอา
ครับ
fan meet ค่ะ fan meet
สวัสดีครับครับอะไรนะฮะ
เอาเลยถามเลย
อ๋อสวัสดีก่อนก็ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนเหรอเอาตำแหน่งก่อน
เออ
เมื่อวานไป
ก็อ่ะ
ครับ
เตะบอล
เออ
ใช่ไหม
การกุศล
ใช่ครับ การกุศลนะครับผมโคตรยกกำลัง charity ครับใช่ครับ ก็เป็นของของพี่โอ๊ตที่เป็นบริษัทโคตรโคตรคูลกับเอ่อ ยกช่องยกกำลังของพี่เวงครับ ของพี่เวงครับผมก็ ก็เราก็ไปในทีมของพี่โอ๊ตครับครับ ก็หนุกดีครับหนุกหนานมากๆบรรยากาศอบอุ่นสุดๆครับ
ยิงไปกี่ลูกแม่
เอ่อ ไม่ได้ยิงครับเป็นโกครับ
อ๋อรับรับเยอะเออ
รับได้ไหมคะ
เอ่อเซฟได้อยู่ครับเซฟได้บ้างครับ
ได้อยู่คือ
เอ่อสามสองสองสามลูกครับได้อยู่ไม่เดี๋ยวว่า เออชนะครับครับเพราะผมเป็นโกนี่แหละครับ
แต่ว่าได้อยู่
ฮะ
แต่เราเซฟใช่ไหมคะ
จริง
เซฟครับเซฟครับเซฟครับ
ใครคะนักเอ่อผู้รักษาประตูในดวงใจ
เอ่อ ปีเตอร์เชคครับ
ทีมอะไรคะ ทีมอะไรคะ
เชลซีครับ
โอ้ยเหมาะกับสีน้ำเงินเนาะ
ครับสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินครับเหมาะกับ เอส เอฟ เลยครับผม
ใช่
ๆเรียกว่านอกจากสนุกแล้วได้ไปทำบุญด้วยเนาะ
ใช่ครับทำบุญด้วยก็เหมือนว่าเออคือ อะไรอะ มูลนิธิ Wildlife ของพี่โอ๊ตอย่างเงี้ยเขาเหมือนมีช่วยแบบทุกๆวันอยู่แล้วว่าแบบว่าเออใครแบบว่ามีมูลนิธิที่ไหนที่แบบว่าเออต้องการเงินแบบเงินช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อไปที่ที่ Wildlife ได้ก็เหมือนเขาจะมีแบบมีการแบบแจกจ่ายหรือว่าจัดกิจกรรมขึ้นมาในทุกๆรอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผมเรื่อยๆ
คือถ้าเรามีเวลาแล้วพี่โอ๊ตชวนอะไรอย่างเงี้ยก็คือพร้อมไปตลอด
อ๋อไปตลอดครับถ้าถ้าถ้ามีเวลามันมันว่างตรงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปอย่างรอบล่าสุดที่เขาไอ้ Wildlife กันที่บ้านเนี่ยก็ก็ติด fan meet หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับใช่ก็เลยไม่ได้ไปครับ
ทีนี้พอจะบอกยอดได้ไหมคะเท่าไหร่อะไร
โอ้อันนี้ยังไม่รู้เลยครับแต่เหมือนเขาสรุปมาก็ได้เยอะอยู่ครับผมก็ช่วยได้หลายหลายหลายอย่างครับ
นอกจากปกติเราเล่นแบบว่าถ้าไม่ใช่โกลเราเล่นแบบเขาเรียกอะไรนะตำแหน่งไหน
อ๋อเล่นโกแต่เกิดเลยครับ
อ๋อ แล้วก็ไปไหนต่อ
แต่เกิดเลย
เล่นโกแต่เกิดเลยฮะ
เหมือนเราเกิดมาเพื่อเป็นโก
ไม่หรอกเกิด
เอ่อตั้งแต่เริ่มเล่นบอลเราก็เล่นโกเลยครับใช่อาจจะเป็นตำแหน่งไม่ไม่ฮิตเท่าไหร่
ไม่ต้องแย่งเหรอไม่ต้องแย่งใคร
อาจจะเป็น คือ mindset ผมเป็นอย่างนี้ว่าเล่นโกแล้วคราวนี้คือไม่มีใครอยากเป็นโกอยู่แล้ว เราเล่นโกแล้วเราเก่งด้วย เราเล่นเราเก่งด้วยใช่
อันนี้อันนี้ใครบอก
ไอ้นะครับ
ใครบอก
เราโม้เองเลยและเราฝึกกับตองกวินมาแล้วด้วย ใช่อันนี้เราโม้เลยเราโม้เลยแต่หมายถึงว่าเราอยู่ในสนามได้นานเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราลงไปเล่นเนี่ยมันมีทีมมันมียี่สิบกว่าคนแล้วมันสลับกันไปสลับกันมาสมมติว่าไปกองหน้าแป๊บนึงอ่ะโดนเล่นลงมาแบ็กอีกแล้วแต่ยืนโกนี่เรายืนหนึ่ง เรา
ยืนคนเดียว
เรายืนคนเดียวใช่เรายืนคนเดียวแล้วเรายืนนานสุดด้วยครับก็เลยว่า
เป็นความชอบหรือว่าเราอยากยืนอยู่คนเดียว
เออ เป็นความชอบครับเป็นความชอบเพราะว่าเอ่ออย่างตำแหน่งอื่นอาจจะต้องแบบยิงประตูยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ของผมมันก็มันต้องแบบเซฟปฏิกิริยามันก็ต้องไวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
งั้นก็แสดงว่าเราไม่ชอบยิงประตูเหรอคะเราชอบแบบว่ารักษาประตูอย่างเดียว
ยิงไม่ได้แล้วเครียดฮะ ใช่มันหมดความมั่นใจมันลดอะก็เลยว่าเรางั้นเราไม่ยิงดีกว่าเราเซฟดีกว่า
เราเฉิดฉายแน่นอน
เราเฉิดฉายกว่าใช่ก็ยัง อะไรนะฮะ
เครียดไหม
ใจก็แป้วไง
อ่ะแล้วถ้าถ้าเขาไปยิงยิงจุดโทษเหรอคะนนนท์
ยัง อ๋ออย่างเมื่อวานผมก็เซฟไปสามลูกนะฮะ
โอ้ ไม่ธรรมดา
อันนี้เล่าหรืออวด
ไม่ธรรมดา อันนี้อวด อวดเลยเอิดเลย
ชาวเน็ตชาวเน็ตบอกว่าขอดูท่าท่าหน่อยขอดูท่าท่า
ครับ ท่าอะไรฮะ โทษนะฮะมาทำอะไรกันในงาน เอส เอฟ ฮะ เดี๋ยวไปดูงานหน้าดีกว่าครับไปดูงานดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เพิ่งคุยกันว่าน่าจะมีอีกเรื่อยๆเพราะว่ามันแบบว่าบรรยากาศมันอบอุ่นมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าได้ช่วยคนด้วยได้ ได้กระชับมิตรกันด้วยแล้วก็ได้เตะบอลกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราเฉิดฉายขนาดนี้นี่เราแบบจะไปเอ่อดูบอลต่างประเทศบ้างไหมคะ
ดูบอลต่างประเทศอะครับอันนี้อยู่ที่งานเลยครับก็คือถ้างานมันมีช่องว่างแก๊ปให้ไปได้ก็ก็อยากไปครับใช่
อันนี้เรามีประสบการณ์หรือยังคะ
ยังไม่เคยมีครับ
เออต้องไปแล้ว
เผื่อลูกค้าท่านไหนนะครับอยากสนใจไปดูบอลต่างประเทศได้เลยนะฮะติดต่อผู้จัดการได้เลยนะฮะง่ายๆเลยนะครับเข้า ไอ จี นะครับ ไอ จี เอ็น เอ เอ็น โอ เอ็น underscore กรพัฒน์นะครับผมครับฝากด้วย
พรีเมียร์ลีกเลยไหมคะพรีเมียร์ลีกก่อน
เออดูแต่พรีเมียร์ลีกครับ
อ่า
ดูแต่พรีเมียร์ลีกครับแต่ช่วงนี้ไม่อยากพูดถึงทีมตัวเองเท่าไหร่
แต่ต้องไปลอนดอนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ต้องไปลอนดอนครับไปลอนดอนอยู่แล้ว ครับ
ทำไม อ่ะขอขออีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าไปร้องเพลงที่
ครับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เย้ค่ะ
หาไปหามาก็ลืม
ไปไกลไปไกลแล้วกลับมา
อ่าครับญี่ปุ่นครับ
เป็นไงบ้าง
เออไปยังไงเครื่องบินไป
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
อ๋อเป็นยังไงบ้าง
ดูว่านั่งเครื่องไป
โอ้ย
เตรียมความพร้อมเราก็เออ
นอนแล้วเนาะ
เราเรามีซ้อมเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้เรียกว่าอะไรเราก็ไปโฟกัสงานฝั่งฝั่งงานเพลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ไปที่นู่นคำถามคืออะไรนะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
อ๋อบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศอบอุ่นมากครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแล้วผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นมันไม่ได้เป็นฮอลล์ใหญ่อะครับมันเป็นเออมันมีสองงานเนาะที่ผมไปคืองานเอ่อไทยเฟสก็จะเป็นคนเยอะเป็น festival ก็รู้สึกว่า เอ้ยเหมือนเราก็ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราก็เราก็จะร้องแต่เพลงไทยเขาก็จะฟังแล้วเขาก็ enjoy ไปกับเราก็แฟนๆญี่ปุ่นก็น่ารักมากๆครับแล้วก็อีกงานหนึ่งจะเป็น mini live ที่เป็นเอ่อเป็นแฟนเป็นกึ่งกึ่ง fan meet แล้วก็เป็นแบบเป็นไลฟ์เป็นเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น มันเป็นมวลที่มัน happy มากเลยอะมันมวลที่มันอบอุ่นคนแบบแค่สามร้อยคนแต่มัน
เป็นแฟนคลับเราโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับแต่หมายถึงว่าเหมือนแบบพอมันไม่ได้ใหญ่อะแล้วมันเหมือนมันเล็กมันเล็กก็จริงมันมันใกล้ชิดกันแล้วมันสื่อสารกันมากกว่าผมรู้สึกว่าเออพอผมไปเล่นที่นู่นผมรู้สึกว่าอยากให้อยากให้ที่ไทยมันมีมันมีฮอลล์หลายๆที่ให้แบบว่าให้ศิลปินได้ได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถึงถึงหมด
วัฒนธรรมแฟนคลับของที่นู่นกับที่นี่มันต่างกันยังไงบ้าง
โอ้ผมว่า ด้วยมัน motivate มันไม่มันไม่ไม่ต่างกันเลยครับด้วยความรักล้วนๆเลยแล้วก็เขาจะมีความเขาจะมีความแบบมีความน่ารักมากๆเลยอะแบบขนาดขนาด ขนาดมันมีกำแพงเรื่องภาษากันอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงบางเพลงเขาร้องเพลงเราได้อะแต่รู้สึกว่าเรารู้สึกปลื้มปริ่มมากครับ
แสดงว่าเขาเตรียมพร้อมจะมาเจอเรา
ใช่เขาเตรียมพร้อมมากๆครับว่า
กระทั่งแบบว่าเป็น festival ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะคนที่มาดูก็คือ
ครับ
enjoy กับเราด้วย
คนที่มาดูก็ enjoy ไปกับเราด้วยเขาน่ารักมากๆเลยถึงแม้ว่าแบบว่าเขาอาจจะมารอดูวงอื่นแต่เขาก็แบบว่าเหมือนแบบ enjoy ไปกับโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าเขาร้องเพลงไหนของเราได้บ้างไหมคะที่เป็น festival
เออเพลงใหม่ผมเลยครับเพราะว่าคนไทยเองยังร้องไม่ค่อยได้เลยฮะแต่แต่
รับรองได้
แต่ร้องได้ร้องได้ครับก็ก็มีเอ่อเพลงสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบที่เหมือนเพิ่งเพิ่งปล่อยไปแล้วเหมือนเขาก็เหมือนเขาชอบแล้วเขา enjoy มากๆแล้วมันเหมือนแบบว่ามันทำงานกับแฟนๆมากๆเลยครับ
ตอนนั้นเราเราตกใจไหมที่แฟนๆลองได้
สนุกสนานมาก เออแอบตกใจครับแอบตกใจเพราะว่าเอาแค่เพื่อนในค่ายผมอะ
ยัง
ทุกวันเนี้ยเดินมาเดินมาบอกผมว่า ชอบเพลงมึงมากเลยอะชอบเพลงมึงมากเพลงมึงดีมากเลยอะ ร้องยากมากเลย ร้องได้ไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเออมีความว่าอ๋อ ก็ร้องไม่ค่อยได้หรอกแต่ก็ก็สนุกสนุกไปก่อน
เฮ้ยแต่แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ไปตั้งใจดูคนอื่นนะเขามารอดูเรานะเออ festival นี้
ครับใช่ครับ ใช่เพราะว่ามันเหมือนเขามีระบบแบบการถ่ายโอนคนแบบเหมือนแบบให้แบบว่าได้ทั่วถึงหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออก็คือแฟนคลับใครก็คืออาจจะคนนั้นเข้ามาได้มาดูด้ว่ย
ใช ใช่ครับแต่ happy มากๆครับ
เราเห็นภาพที่แฟนเขาวิ่งเข้าไปเพื่อจองที่ไหม
มีเห็นใน Twitter นิดๆหน่อยๆครับก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเพราะว่ามันมันด้วยมันหลายๆอย่างที่ มันมีทำให้เราสื่อสารกันยากอ่ะหมายถึงว่าถึงเอ่อกำแพงภาษาด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยสื่ออะไรหลายๆอย่างแต่เขาก็ยังพยายามจะศึกษาเราพยายามจะเข้าใจเราพยายามจะ interact กับเราพยายามจะติดตามเขา support เลยฮะใช่ครับก็ขอบคุณมากๆมีครับมีครับน่ารักสุดๆเลย
ทำการบ้านมาหาเรา มีให้ฟงให้ไฟอะไรด้วยไหมคะ
แล้วเขาเขาเขาเรียกเราว่าอะไรเขาตะโกน เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นเขาเรียก
อ๋อนนนเลยอุ้ยตัวนนตะโกนมากเลยนะ ครับอันนี้เรียกนนนท์เนี่ยแหละครับเรียกนนท์ใช
นั่นนเลยเหรอไม่มีแบ่บว่าคำน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
เหมือนจะมีแต่
ก็เรียกซังเหรอ
เหมือนจะมีมันจะมีมันจะมี
เออ ซังอะไร ก็ซังอะไร
อ่ามันจะมีมันจะมีอะไรนะคุงซังอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าลงท้ายน่ารักน่ารักของญี่ปุ่นเนาะใช่
แถมเหมือนมีประกาศอีกว่าจะได้ไปอีก
ครับไปอีกแล้วครับบินญี่ปุ่นเหมือนเชียงใหม่เลยครับ ครับผมครับมีเอ่อ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Music Con ครับผมก็จะเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นรวม รวมศิลปินไปจัดคอนเสิร์ตที่นู่นครับผมก็จะมีเอ่อพี่คิดมีผมมีจุงเอ่อมี เจมีไนน์มีไลแคนแล้วก็มีพี่ฟุกกวิน หมดไหมอ่ะ เพิร์ดใช่เอ้ยลืมเพื่อนตัวเองได้ไงวะเพิร์ดภูวินภูวินครับแปดศิลปินครับผมก็
นั้นนนท์อยู่ไหนอะนิ้วที่เท่าไหร่
อะไรนะฮะ
นับตัวเองไปยัง
ตัวเองไปไหมไป
ตัวเองแล้วนับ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 แล้วมีตัวเองด้วยครับผมก็ก็ไปไปจัด Music Con ที่นู่นครับผม
โอ้ยรู้สึกว่าแบบบ้านหลังที่สองแล้วนะญี่ปุ่นตอนนี้
เออเห็นผมว่าจะไปซื้อบ้านที่นู่นเหมือนกัน
เอาจริงเป็นแบบจริงจังนะ
ครับ โอ้ใจเย็นนะ ครับนี่นี่ที่ไทยยังไม่หมดเลยครับครับ
ทีนี้ภาษาเราพัฒนาขึ้นไหมคะภาษาญี่ปุ่น
อ่ามีมีบ้างฮะมีบ้างมีบ้างมีมีศึกษาเพิ่มบ้างครับผมแล้วก็
ต้องโชว์แล้วล่ะ
เอ่อ ครับเอ่อคาปิบาร่าครับ
เฮ้ยคนใหม่
ครับคาปิบาร่า ใช่ใช่ภาษาญี่ปุ่นนะไม่ไม่ผมไปนี่มาผมไปเล่นไอ้มันเป็น mini life ใช่ป่ะแล้วมันเป็นแบบเหมือน เหมือนมีเกมให้เล่นอ่ะ มันมันมันมีคำคำว่าคาปิบาร่าอยู่ในนั้นด้วยนะ ใช่แล้วมันมี
แล้วแปลว่าอะไรเรารู้ใช่ไหมคะ
มันมีเหมือนมันมีเหมือนไอ้ชาวฟาด ชาวฟาด ชาวขาวชาวขาวคว่ำค่ำชาวเอ่อชาวเขียวคว่ำเช้า ชาวเขียวคว่ำเช้าชาวขาวคว่ำค่ำอย่างเงี้ย มันก็มีของเขาเหมือนกันเลยว่าจะเป็นแบบนามะทามะโกะนามะอะไรสักอย่างที่มันเป็นแบบว่าเป็นตระกูลของดิบอะไรอย่างเงี้ยก็ เราได้เราได้ศัพท์ในการไปใช้ชีวิตที่นู่นละ
โอ้นี่ก้าวหน้ามากเลยนะคะ
อันนี้อันนี้คือไปใช้ชีวิตที่นู่นเหรอ
อยาก
อันนี้คืออันนี้
เตรียมเตรียมอ่ะสมมติสมมติเราไปอ่ะเราไปเราเราไปกับทีมเราก็จริงแต่สมมติว่าเราไปกินข้าวแล้วสมมติว่าเอ๊ะเราจะอยากเรากินชาบูแต่เราไม่มีไข่ดิบอ่ะเราก็จะได้สั่งแล้วว่าเอาน้ำเอาน้ำมาทามาโกะไง นี่ดูทรงดูทรงเท่เลยเท่สุดเท่สุดในกลุ่มเลย
ไม่
ใช่
Japanese boy แล้วไง
ไม่อดไม่อดครับก็ไปเรื่อยๆเลยครับใช่
Japanese boy แล้วนะตอนนี้
ใช่ครับนิปปอนบอย ครับผม
อ่ะซีรีส์ของเรา
ครับ
วันพุธนี้
วันพุธนี้ครับก็เอ่อเป็น Our Sky สองครับ Bad Buddy ครับก็เป็นตอนแรกนะครับก็เป็นเรียกว่าอะไรอะ เป็นโปรเจกต์ ต่อต่อเรียกว่าอะไรอะเออมันท่อนมันว่าอะไรอะอยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยมวลเก่าๆบรรยากาศ ซีรีส์เก่าๆก็จะถูกทำกลับมาเพิ่มเป็นตอนพิเศษสองตอนให้ทุกคนได้ดูกันครับ
พร้อม spoil ไหมคะ
อะไรนะฮะ
พร้อม spoil ไหมคะ
พี่พร้อมจ่ายให้ผมไหมล่ะ
เออ
พี่พร้อมจ่ายให้ผมไหม
spoil แบบ spoil ได้
<laughs> อะไรนะทุ่มด้วยเหรอ อุ้ยรวมตังค์กันทุ่มให้ผม spoil ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ครับมันก็จะเป็นเรื่องของเอ่อวิศวะถาปัตย์เหมือนเดิมที่ เออพัดปานตอนนี้มันเป็นแฟนกันแล้วแหละเป็นช่วงเป็นช่วงที่ อาจจะไม่ได้เล่าเรื่องต่อจากในแค่เพื่อนครับเพื่อนแต่เป็นเรื่องเป็นเรื่องแกประหว่างทางที่เป็นแบบว่าช่วงปีสามขึ้นปีสี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคราวนี้เหมือนสถาปัตย์อะสถาปัตย์กับวิศวะต้องทำละคร และคราวนี้หอประชุมมีอยู่ที่เดียวก็ต้องมาแข่งกันอีกแล้วแข่งกันว่าใครจะได้หอประชุมแล้วถ้าใครแบบถ้าใครเรื่องพร้อมกว่าหรือว่าเอ่อทีมงานอะไรหลายๆอย่างพร้อมกว่าก็จะได้ทำละครของคณะนั้นครับ
อ่ะ spoil พอเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายแต่เพลงได้ใช่ไหมคะเพลงเรา
อ่ะ อะไรนะครับ
มีเพลงใหม่ด้วยแน่นอน
มีเพลงใหม่แน่นอนครับเพราะว่าปีนี้ เอ่อ
หมายถึงหมายถึงในซีรีส์นี้มี
อ๋อซีรีส์ครับซีรีส์ <laughs> ให้ผมยืนอยู่จุดลำบากอีกแล้ว มันก็ตามตามเอ่อเรียกว่าอะไรอะตามคอนเซปต์เรียกว่าอะไรอะคอนเซปต์คู่อื่นๆก็จะมีอะไรเงี้ยแต่ผมอาจจะไม่ได้ร้องในใน ในใน Our Sky สองเพราะว่าปีนี้ผมเพลงเยอะมากแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปลายปีผมมีปล่อยอัลบั้มอีกก็จะแบบว่า มันก็จะเยอะมากๆก็มีแบบว่าแปดเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าโอเคให้โอมร้องดีกว่าใช่ครับ
แต่ว่ารอเรารอเพลงใหม่ของเรา
ใช่ครับรอรอทำเพลงของตัวเองครับใช่แล้วก็มี แล้วก็มีเอ่อมีอัลบั้ม โอ้ยงานเยอะไปหมดเลย
อันนี้เล่าหรืออวด
อันนี้อวด
กำลังจะถาม
<laughs> ครับมีอัลบั้มปลายปีครับแล้วก็มีเอ่อ The Jungle ครับ The Jungle ครับ
นี่เราเฉิดฉายหลายตำแหน่งแล้วนะคะ
เออเฉิดฉายมากไปคนก็หมั่นไส้ครับ <laughs> อยู่ในสว่างอยู่ในแสงสว่างเยอะครับแต่ก็เราทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
งานเยอะอย่างนี้ใช้ใช้ตังค์บ้างไหมอะ
งานเยอะโอ้ เอ้ยเป็นคำถามดีมากเลยครับเป็นคำถามดีมากเลย เริ่มอยากใช้ละก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็อยากใช้มากครับอยากใช้บ้าง
ใช้ไปด้านไหนดี
เออถ้าตอนนี้มันง่ายสุดน่าจะ เสื้อผ้าครับเสื้อผ้าน่าจะง่ายสุดใช่ figure ของของของแน่อยู่แล้วใช่หรือว่าเติมเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ละเดือนแต่ละเดือนเท่าไหร่
พี่ใจไหวพี่ใจไหว
แม่ดูสัมภาษณ์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีการระงับบัญชีบัตรเครดิตกันเกิดขึ้น <laughs> ใช่ประมาณพันสองพันครับ พันสองพันครับ
มันสูญหายนะ
พันสองพัน
ผู้จัดการไม่เชื่อ
อะไรนะฮะ
ผู้จัดการไม่เชื่อ
พันสองพันบาทครับ ครับ
ขอดูนิ้วให้นิ้ว เรียกว่า
แม่สบายใจได้เนาะ
คุณแม่จะเป็นสบายใจได้ครับผู้จัดการสบายใจได้ครับผมครับ
นี่พาดหัวรอนะพาดหัวรอนะ
พาดหัวรอแล้วอีกแล้วเนี่ยผมอยู่เฉยๆคอนคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา ครับผม
พันพันสองพันต่อวันหรือว่า
ต่อเดือนครับ มันก็มีแบบว่ามันมีแพ็ค แพ็คใหม่ๆที่บางทีเราก็เอ้ยของมันต้องมี skin บางทีเราต้องมา
หยิบยืมได้หยิบยืมได้
หยิบยืมไม่ได้ไงเลยต้องมี <laughs> ครับผมก็สองสามพันต่อเดือนครับ ไม่เยอะฮะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเลยครับ นิดหน่อยนิดหน่อยครับเพราะว่าเออทำงานเยอะแล้วฮะหาความสุขให้ตัวเองบ้าง ครับผม ครับ ฝากงานด้วยครับ